เอิญมือขยับมา blocking นี้หน่อย พร้อมนะ สาม สอง หนึ่ง เอิญ เอิญ กว่าจะได้ยินกูเรียกกูนึกว่าไหลตายไปแล้ว
นั่นปากเหรอแบงค์ เนี่ยไอ้แบงค์สนิทกันมาตั้งแต่ประถม มันชอบกวนตีน เสียงดัง ซุ่มซ่าม ขนาดเวลาเดินข้ามถนนยังไม่ระวังเล่นแต่โทรศัพท์ โอ๊ย เจ็บนะเว้ย
มึงจะแก้เงินอีกนานป่ะ เกมแม่งจะแพ้อยู่แล้วเนี่ย
เรื่องแค่นี้เองมึงจะบ่นทำไมนักหนาวะทำตัวเป็นแม่กูไปได้
ควาย
ส่วนเนี่ยชื่อขิม เป็นคนห้าวๆ ชอบพูดจาแรงๆ มันน่ะชอบกัดกับแบงค์ กัดกันได้ทุกวัน
เฮ้ยพวกมึงเงียบๆดีกูอ่านการ์ตูนอยู่
ส่วนไอ้แว่นเนี่ยชื่อเต๋อ วันๆไม่ทำห่าอะไรเลย เอาแต่อ่านการ์ตูน พวกเราสี่คนไปไหนด้วยกันตลอด ทั้งไปร้องเกะ มึงเพลงอะไรดีวะ
เฮ้ยมึงเอาเพลงนี้ดิเพลงที่เราร้องกันวันนั้นน่ะ
วันไหนวะ กูเห็นมีตั้งหลายวัน
ก็วันที่มึงโดนร้านปรับเพราะทำไมร้านเขาพังไงเหมือนจะร้องเพลงของเอ่อพี่เติร์ดมั้งที่มันร้องว่าถ้าเธอรักฉันจริง
ไอสัตว์อันนั้นมันทีแมนดาว
เอ้าพี่เติร์ดพี่แกไม่ได้อยู่ทีแมนดาวเหรอวะ
มึง พี่เติร์ดอยู่ที่นี่เบอร์
โถยควาย
เอ้า
ดูหนัง
มึงช่วยกูเลิกหนังหน่อยดิ แม่งจะทุ่มหนึ่งแล้วเนี่ย
บุพเพไหมมึง
อีกแล้วเหรอวะกูดูเบลล่าจนเบื่อแล้วเนี่ย
ก็กูชอบอ่ะ
มาเอามานี่ ดูนี่ดีกว่า เออ
และนั่งคุยเล่นที่ริมน้ำก่อนกลับบ้านเป็นประจำ
พวกมึง นี่ก็ใกล้จะจบม หก แล้วอะพวกมึงอยากต่อคณะอะไรกันวะ
กูอยากเข้าถาปัดวะอยากออกแบบบ้าน
เยสคนแบบมึงอะนะ
อะไรมึง
กูว่าจะไปศิลปกรรมอะ
ไปอยู่ยูเอดีกว่าไหมมึงอะเห็นแม่งนั่งอ่านทั้งวัน
แซวยาบลองแม่งสแมัชอะไรหรอก แล้วมึงอะเอิญ
กู ยังไม่รู้เลยว่ะ
โหอะไรวะ
ว่าแต่มึงเหอะ จะเข้าคณะอะไร
กู กูก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่ะ
เอ้า
กูรู้แค่ว่ากูอยากเข้ามหาลัยเดียวกับพวกมึงถ้ากูไม่ซุ่มซ่ามเป็นเหี้ยอะไรตายไปก่อนนะนะ
อีเวนมึงอย่าพูดเป็นลางดิ
แต่พวกมึงต้องสัญญานะเว้ยว่าจะเข้ามหาลัยเดียวกัน
แล้วถ้ากูทำไม่ได้ล่ะ
มั่นใจในตัวเองหน่อยดิวะ มาสัญญา
กูเบื่อหน้ามึงตาย
ชีวิตพวกเราหลังจากนี้จะเป็นยังไงต่อวะ
พวกกูกลับละกลับกันดีๆนะพวกมึง
เออกลับดีๆ มึงด้วยนะไอ้เต๋อ ระวังตัวด้วยอย่าไปหาทำตัวหิวตีนให้มาก
เออ จะกลับแล้วใช่ปะ
เออจะกลับแล้วแม่ทักตามพอดี
เคมึง ดูทางด้วย อย่าเล่นแต่มือถือ
ครับครับมึงก็บอกกูตลอด
แบงค์ระวัง
มึงมึง เอิญมันตายได้ยังไงวะ
ได้ยินมาว่ามีคนเดินข้ามถนนแล้วรถยนต์มันหักหลบกะทันหันอะแม่งเสยฟุตบาทไปชนไอ้เอิญเลยโคตรซวย
มันไม่ใช่ความผิดมึงเว้ยอย่าคิดมาก
เอิญมันตายได้ยังไงวะ
ได้ยินมาว่ามีคนเดินข้ามถนนมีคนเดินข้ามถนนแล้วรถยนต์มันหักหลบกะทันหันอะแม่งเสยฟุตบาทไปชนไอ้เอิญเลยโคตรซวย
นี่ไดอารี่ของเอิญนะลูก แม่คิดว่าแบงค์ควรจะเก็บไว้
เอิญสามปีแล้วนะที่มึงไม่อยู่ ถึงกูพอจะทำใจได้แล้ว แต่ก็ยังมีคิดถึงมึงอยู่บ้าง กูเลยมาที่นี่ ที่ที่เราชอบมากันบ่อยๆ แต่มึงรู้อะไรปะ
เชี่ยมึงกูจะติดไหมวะ
มึงเร็วๆดีวะ กูรู้แล้วว่ะ
เออ กูรีบอยู่
ไอ้เหี้ยมึงแม่งชักช้าว่ะมานี่ดิ
เร็วกูติดไหม
ขิม
กูไม่ติดเหรอ
มึงติดเว้ย พวกกูแม่งสอบติดมหาลัยเดียวกันอย่างที่เคยสัญญาไว้จริงๆเว้ย ไอ้ขิมมันสอบติดสถาปัตย์เหมือนที่มันเคยพูดไว้ มันได้ออกแบบบ้านอย่างที่มันตั้งใจแล้วเว้ย ส่วนไอ้เต๋อก็สอบติดศิลปกรรม
หวัดดี เราชื่อซัมเมอร์นะ แกชื่ออะไรอ่ะ
อืมเต๋อครับ
เราขอนั่งด้วยคนได้ปะ
เอ่อได้ครับ
เฮ้ย เต๋ออ่านเรื่องนี้ด้วยเหรอ
แต่ดูเหมือนว่าคนแบบมันน่ะก็จะเริ่มมีความรักเหมือนคนอื่นเขาบ้างละ ส่วนกูสอบติดบริหาร เรียนมาจะสามปีละ ยังไม่รู้เรื่องเหี้ยอะไรเลย แต่กูก็ดีใจกับพวกแม่งนะเว้ย ที่ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบ ถึงเวลาว่างของพวกกูจะไม่ค่อยได้ตรงกัน พวกกูก็ยังหาเวลาที่จะมาเจอกันนะเว้ย เจอกันกี่ทีก็ยังทำอะไรเหมือนเดิม ทั้งร้องเกะ ดูหนัง เสียดายว่ะ ที่มึงไม่ได้อยู่ทำอะไรบ้าๆบอๆไปกับพวกกู แต่มึงไม่ต้องห่วงนะเว้ย เพราะในทุกความทรงจำของกู มันจะมีมึงอยู่เสมอ
Baby, I ran away from you. You went away, I lost my way. Baby, I was bad with you went away, I lost my way. Baby, now I really need you. Don't walk away. Show me the way.
คิดถึงมึงนะเว้ยเอิญ แด่ความทรง
Now I'm ready for you.
จำ ของมึงหลังจากนี้
I'm here to stay ever with you. Nights and days we wasted our tears. Why can't we be near each other again? Baby, babe, I want your body now and No, I only want you, my baby. Once I had a true love, I didn't know how to keep it. Gave me all your heart, but didn't know how to keep it. I walk away from you and got myself to a broken heart. Now just wanna go home.